สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 11 นะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช 2569 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่เสือสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่เสือสายเขมรงวดที่ผ่านมาเขาเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อเขาเลขธูปนะคะ 5005พี่น้องคะเขา 5005นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วมีแนวทางมาฝากแล้วพี่น้องแนวทางข้ามโขงของปู่เสือสายเขมรมื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใดปู่แล้วสิมักตัวใดเป็นพิเศษนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
บ่ได้เบิ่งค่าแต่งานศพอยู่
ปู่เขาเลขธูปด้วยค่ะปู่5005นะคะปู่
ยังว่าเลขจับเลขบ่ถือ
ค่ะ
นี่เลขงวดนี้มันวิ่ง0กับ4นี่0 4 6
วิ่ง0กับ0 4 6ติค่ะปู่
เอาใจว่าวิ่ง6กับพ่อวิ่ง6กับ4สองตัวน่ะ
อ๋อวิ่ง6กับ4ค่ะปู่คะ
แล้วสองตัวมาตัวหนึงน่ะ
ค่ะ
เลขหลักร้อยก็9กับ4
หลักร้อย9กับ4ค่ะ
9 4 9 4 7 9
479ค่ะ
4 9 3
อันไหนนะคะปู่
4 9 3
493อันปู่ตัวแรกนี่479แม่นบ่คะ
นะ
จ้าแล้วก็493ค่ะปู่คะ
สามโตแล้วก็920
920ค่ะ
938
938ค่ะ
940
940ค่ะ
928
928ค่ะ
สองโต
ค่ะ
63 64
63
63 64
อ๋อค่ะปู่6364ค่ะ
20 40
2040ค่ะ
74 79
7479ค่ะ
39
39ค่ะ
38 37
38 37ค่ะ
98 9 9 89ครับ
9 89ค่ะ
29 28เอง
29 28ค่ะ
เน้นเลขติด2
เน้นเลขติด2ค่ะปู่คะ
28 29
ค่ะ
กับ4 6 4
ค่ะ
64แล้วก็47 74 79
ค่ะ
แต่ปู่มักส่วนตัวนี่ปู่มัก38กับ39เด้อ
ก็อ๋อปู่มัก38กับ39ค่ะ
แค่นั้นละปู่เน้นมัน
จ้าปู่คะ
อีกสามตัวก็เน้นไป938อ่ะ
ค่ะ
938กับ 479
ค่ะ
ในสองหางเท่านั้นแหละ
ค่ะปู่
นะคง
ปู่ว่ามีเลขธูปดีคะมื้อนี้ค่ะปู่คะ
บ่ได้จุดบ่ได้จุด
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่คะ
มีแต่เลขหางบุญเข้าถึงมื้อนี้มันมาออกเมื่อคืนมันจะออกอยู่บ่90
เลขหางบุญ90ติค่ะปู่ ค่ะ
990เลขหางบุญ
โอ้เลขหางบุญค่ะ990ค่ะปู่คะ
เท่านั้นน่ะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
ออกไปแล้วเมื่อคืนมันจะออกบ่
<laughs> บ่แน่เดิปู่คะ
ออกไป09 05ไปแล้วเนาะ
ค่ะปู่
เท่านั้นแหละ
จ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
มาโทรมาเอาเลขไทยเด้อมื้ออื่น
ได้ค่ะปู่คะ
มื้อนี้บ่ค่อยว่างก็แล้วงานศพวังหาค่ำเอง
ค่ะ
มื้ออื่นก็โทรมาเอาเลขไทยอ่ะ
ได้ค่ะปู่คะ ค่ะ
เท่านั้นแหละ
ค่ะ ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะพี่น้องแนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปู่ละวิ่ง6กับ4ค่ะหลักร้อย9กับ4นะคะพี่น้องคะวิ่ง6กับ4หลักร้อย9กับ4บัดนี้จับคู่ค่ะพี่น้องคะ479นะคะ479 493 920 938 940 928 2ตัวบนล่างพี่น้องคะ63 64 20 40 74 79 39 38 37 89 29 28นะคะเลขหางบุญ990มื้อนี้บ่มีเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเลขธูปนะคะมีเลขหางบุญแทนค่ะ990นะคะปู่เล่าก็เน้นให้479 938 6420 74 79 39 38 29 28ปู่ละมักส่วนตัวนี้ส่วนตัว39กับ38นะคะพี่น้องคะบัดนี้พี่น้องแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องคะเขาเลขธูปนะคะเลขธูป5005นะคะพี่น้องคะเขาเลขธูป5005นะคะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีเลขธูปพี่น้องบ่ปู่เราบ่ได้จุดธูปนะคะมีเลขหางบุญมาแทนเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องอย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะแนวทางข้ามโขงด้วยค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะ แนวทางข้ามโขงแลงนี้ค่ะ พี่น้องอย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ จั่งใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง สำหรับแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของปู่เสือสายเขมรนะคะ พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด ของเซียนท่านใด อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยก็สิได้ติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าข้ามโขง คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากคือเก่านั่นแหละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเวลาบ่ทันได้ถึงเนาะพี่น้อง ปู่สัมภาษณ์ เว้าสัมภาษณ์นี่ประมาณ 3 นาทีกว่าๆพี่น้อง แอดก็เลยต้องเว้าให้ครบเวลา 8 นาทีพี่น้อง บัดนี้บ่มีแนวเว้าเด้บัดนี้ ก็เลยพี่น้อง ก็เลยประกาศหาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือว่าเซียนท่านใดนะคะ อยากมาแบ่งปันแนวทางฝากต้อนพี่น้อง ทางช่องโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบอร์โทรแอดก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ เบอร์โทรแอดก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมไอดีไลน์นะคะ พี่น้องคะ เหลือแต่ให้เซียนโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยเท่านั้นนะพี่น้อง ถ้าเซียนโทรเข้ามาเนาะ หาเทื่อแอดสัมภาษณ์แนวทางอยู่ซี้นะพี่น้อง แอดบ่สามารถรับสายได้ในขณะนั้นนะคะ แต่ว่าแอดก็สิโทรกลับทุกสายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งสูน 1 2 3 เด้อพี่น้อง โทรเข้ามาโลดนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยก็สิโทรกลับทุกสายคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ขนาดสแกมเมอร์เบิ่งแล้วรวยก็ยังโทรกลับเนาะบางเทื่อ <laughs> มันบ่รู้เนาะพี่น้อง มันบ่มีเบอร์ มันบ่มีนั่นขึ้นเนาะ มันขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง หั่นล่ะพี่น้องคะ เว้าเล่นเว้าหัวไปซะล่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเอาไว้พร้อมพี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยสิหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก บ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าข้ามโขง พี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยก็สิพยายามหามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้เอฟซีเฮามีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็ครบเวลาพอดีพอดีพี่น้อง ครบเวลาแล้วนะคะพี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ